ซื้อตู้ผ้าใบเปิดข้างกับโกเด่นดีอย่างไร ลดน้ำหนักตู้เพิ่มน้ำหนักรถบรรทุก ออกแบบให้ตู้มีน้ำหนักเบา แต่ยังคงทนแข็งแรง เราเลือกใช้แต่วัสดุมีคุณภาพสูง น้ำหนักเบา ทำให้บรรทุกสินค้าได้มากขึ้น ปลอดภัยทั้งสินค้าและผู้ขับขี่ ใช้งานได้ง่าย ทำรอบขนส่งสินค้าได้เร็วขึ้น มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน มีบริการผลิตครบวงจรที่ได้มาตรฐาน มีบริการซ่อมและบริการหลังการขาย บริการด้านการเงินไฟแนนซ์ ราคาย่อมเยา คืนทุนเร็ว ด้วยทีมงานผลิตที่มากฝีมือและคุณภาพ พาธุรกิจขนส่งไปได้ไกลกว่าที่เคย ตู้ผ้าใบเปิดข้าง Side Curtains by โกเด่น